สวัสดีค่ะ เหมือนจะเจอกันทุกครั้งที่ฝนตกหนักมากๆเลยนะคะสำหรับตอนนี้เนี่ยถ้าเรามองออกไปนอกหน้าต่างจะเห็นว่าข้างนอกนี่ฝนตกหนักมากเลยนะคะ เข้าใจว่าเสียงเนี่ยก็คงจะเข้ามารบกวนอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยเสียงฝนดังมากเลยค่ะ ถามว่าทำไมถึงเกิดฝนตกหนักแบบนี้ขึ้นนะคะ ก็เป็นเพราะว่าช่วงนี้มีร่องมรสุมพาดผ่านนะคะ ที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะคะลาวตอนบนแล้วก็เข้าไปหากลุ่มฝนนะคะ ดึงดูดเข้าไปที่กลุ่มฝนที่แถวบริเวณประเทศเวียดนามนะคะ ลักษณะเช่นนี้เองค่ะก็ส่งผลทำให้ช่วงนี้นะคะ ประเทศไทยนั้นจะมีฝนตกหนักในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะคะสำหรับกรุงเทพเนี่ยตอนนี้ยังถือว่าไม่เท่าไหร่นะคะ ที่ตกหนักมากจริงๆ จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะคะ ทางด้านฝั่งตะวันออกของภาคอีสานนะคะ แถวนครพนมสกลนครอะไรตรงนั้นลงมานะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ จะเป็นบริเวณที่มีพื้นที่ฝนตกหนักเกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้นะคะ ภาคเหนือเนี่ยวันนี้ฝนเริ่มลดลงแล้วนะคะ แล้วก็บริเวณภาคใต้ตอนล่างเนี่ยก็ยังมีฝนตกแต่ก็ไม่หนักเหมือนกันนะคะ ก็คือภาคเหนือและภาคใต้นั้นก็ฝนเบาลงไปเช่นกันนะคะ เหมือนกับที่กรุงเทพนะคะ แต่ว่าถ้าดูจากตอนนี้เนี่ยดูแล้วกรุงเทพเองก็ตกหนักไม่เบาเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าฝนนั้นเริ่มแผ่วลงแล้วก็ตาม ถ้าถามว่าแล้วฝนจะมีลักษณะตกหนักแบบนี้ไปอีกถึงเมื่อไหร่นะคะ ตอนนี้เนี่ยในพื้นที่ภาคอีสาน ภาคตะวันออก แล้วก็บริเวณภาคกลางนะคะ จะยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักขึ้นได้ไปจนกระทั่งถึงช่วงวันเสาร์นี้นะคะ หลังจากนั้นในช่วงวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์ขึ้นไปนะคะ ฝนจึงจะเริ่มลดลงนั่นก็เป็นเพราะว่าคาดว่าร่องมรสุมนั้นจะขยับไกลขึ้นไปนะคะ ที่บริเวณประเทศเมียนมาแล้วก็ลาวนะคะ ก็จะส่งผลให้ประเทศไทยนั้นจะมีฝนลดลงในช่วงประมาณวันอาทิตย์นี้ค่ะ